เอาว่าเม็ด โอ้ยหลายครับ
เก็บเก็บให้ป้ามันจะกำแน่
นี่ล่ะยายตัวตัวแทนมาเนี่ยหลานสาวหลานชายยายตัว
อ๋อ หลานยายสู้ ก็เลยเกม
นี่ล่ะผู้เนี่ยเกมเนี่ยเออเนี่ยเกิดน้องรุ่นเดียวกันกับมอม
เกม โอ้ ว่า
อันนี้พ่อเขา
เออ นี่พ่อเออ อ่าละครนะ
น้องสาวโอ้ อ๋อน้องเขาเห็นบ่วัน
บอกไปทางไหนบ่ บ่เป็นหยังดอก
ยางเด็ดเด็ดเดียนนี่เนี่ยยางโอ้
ใจเป้าไว้เอาเป็นหยังดอก
ยยังยังยางหอดวัดหอดวัดเนี่ย
ละครปีใหม่ไทยเด้ออย่าโยม ทิวานธนาสิริสาเนจังมุทาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันเต อายุวันโนสุขังพลัง ภาพร่างกายแข็งแรงเด้อปลอดภัยเด้อ ไอ้ชูไปไหนนอนหลับตื่น
น้องชูวิตัวแทนหน่อย
อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีนักชมทุกคนครับผมครับวันนี้ผมก็ได้มาต่างจังหวัดครับกลับบ้านกลับบ้านแฟน ก็ได้พาลูกมาทำบุญครับพี่น้อง ก็ได้ ป๋ามาจากกรุงเทพแล้วครับที่ผมไปตกมาแล้วครับไปทำบุญ มากับลูกชายครับ เจม
ครับสวัสดีครับ
ลูกชายลูกชายไง เมื่อกี้เขาก็ทำบุญอยู่วัดป่าไปแล้วครับวันนี้เขาจะไปวัดประจำหมู่บ้านครับเมื่อกี้วัดป่า
เตรียมไปวัดบ้านแล้วครับ
ครับไปวัดบ้านมากับลูกสาว น้องแพรว อันนี้ น้องพร้าว ครับ พาลูกทำบุญ <laughs> ได้บุญทำกันนะพี่น้องเด้อทุกคนครับ เดี๋ยวจะไปวัดในหมู่บ้านครับบัดนี้
คนมีแก้วนะคะ อาหารยังไม่ครบ
ครับ พระองค์เดียวเนาะ
นี่ก็ใส่น้ำหมู
สุดยอดสุด
จับสองน้ำลูกเอาสองจับน้ำหนักสองสอง
หลังจากเขาไปทำบุญมาแล้วก็จะมากินข้าวครับยังกินลูก
ตำแก้วจ้า
จำเจียว
แล้วก็ทอดปลาต้มอึ่ง
นี่ ปลาที่ว่าผมไปโศกมาแล้วครับพี่น้องปลาสีขุนครับกับสมพัก กับปลานี่ปลาเห็ดโคน
ไปคนกับปาน
ย่าง กับเจียวนี่พี่น้องต้มเอื้อง
อะไรนะ
ต้มเอื้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ที่โค้งอ่ะ
มาบ้านกันกินต้มเอื้องก่อนเด้อ พอดีฝนตกจอกแก้เมื่อคืนไปหากระลูกมากระลูกซ้ายบ่ได้ทายดอกครับ ทายบ่ได้เพราะว่ามัน คันเฮาทายมันก็จะบ่ได้เอื้องกินนะ มาเด้อครับพี่น้องต้มเอื้องนี่
ต้มอึ่งเผาแซ่บๆครับ
โอ้ยคักเลย อืม คักเลยนี่ มาครับพี่น้องกินข้าวกันเด้อครับ
มาแล้วครับเด้อพี่น้อง
ต้มเอื้อง
ต้มอึ่งเอาขี้ออกอย่างดีครับ
คั่วยังดีครับคั่วท้องท้องมัน
เอาขี้เอาอันนั้นมันออก
ปาดท้องมันออก เนี่ยมันจังกินง่ายครับปาดท้องออก อู้ ปีละเทือครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
หนังกรอบ
หันออกเลยครับ
อืมกินข้าวกี้
อือหือ
ข้าวกี้ใส่ไข่ครับกรอบๆบ่ได้เอาพริกผงผงหวยดิ
อืม
กินนั่นจำเจียวเอา
สมใบมะขามพี่น้องแซ่บๆ อืมใบมะขาม ใบมะขามอ่อนดี
ใบบักขามยางงามเลยเมื่อวานเก็บ
อือหือ
ขนาดเก็บยังบ่แรงงามยังยังเศร้าสิงาม
ฮ้อน อึ่ง
อันนี้ปลาอย่างนี้ ปลาซิวทะเลบ่
ปลา มาจากพม่า
เจ้า
ปลาอย่างนี้
นัวดี
เก็บร้านเหม็นบ่แม่นบ่
ทอดแล้วมันก็ซอสหมิ่นเลย
เออ ตอนนั้นก็แซ่บ
ครับลูก
เสียตัวไปหมู
มันลูกสาวมาบ้านน้ำก็เลยครับสองปีพี่น้อง เรียนกับฝึกงานครับ
ปลาหินโค้นครับแซ่บๆตัวเป็นไง
มื้อเช้าก็ปิ้งไปวัดหลายเติบอยู่ ไปสองวัดมาเช้าวัดป่ากับวัดวัดบ้าน วัดที่บ้าน สมปักทองคำ เพื่อเปิดทองคำ
หมอน ท้องเหลือง มันบ่พอน้ำ
นี่แซ่บด้วยพี่น้องปลาซีปุ่นกันทอดแซ่บอยู่
มันที่ปลาที่เขาเจ้าเห็นปลาหางแข็งอันเดียวกันบ่ คือโบราณกันที่ว่าเขาเจ้าหมักเค็ม
คนละอันกัน อืม คนละอย่างกัน เนื้อมันโอเคอยู่
มันนัวนัวดีครับแซ่บ
เอาแค่หน่อยไปให้เอง
น้าดิ่งห้างยังคนที่
มาพี่น้อง กลุ่มเปื่อยๆ เริ่มกินอึ่ง
อ่า
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ้าบ้านมาทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ อย่าอยู่กรุงเทพก็
พ่อพี่
หาแตะป่า <laughs> มาทำบุญอยู่บ้านก็พาลูกไปแล้วครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปสั้นๆคลิปนี้ครับคลิปทำบุญสั้นๆก็กินต้มอึ่งนั่นแหละพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เจมส์
สวัสดีครับ
ลูกลูกชายปวดแขนกำลังบีบอยู่ <laughs> ปวดหลายเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกว่าเซา
เดี๋ยวย้ายบีบให้
มากิน